ペレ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 。
OPPO Reno เจ็ด พร้อมที่จะแข่งขันกับ Redmi Note สิบเอ็ด Pro ด้วย MediaTek Dimensity เก้าร้อยยี่สิบ และฮาร์ดแวร์ที่น่าประทับใจ Oppo มีกำหนดจะเปิดตัว Reno เจ็ด ซีรีส์ในเดือนพฤศจิกายนและการรั่วไหลครั้งใหม่ได้เปิดเผยรายละเอียดที่สำคัญทั้งหมดของโทรศัพท์ที่ถูกที่สุดในซีรีส์ Reno เจ็ด สเปคที่ให้มาได้แก่ MediaTek Dimensity เก้าร้อยยี่สิบ และฮาร์ดแวร์ที่รับรองว่าจะเทียบได้กับ Redmi Note สิบเอ็ด Pro ที่กำลังจะมาถึง เมื่อไม่กี่วันก่อนการรั่วไหลจากประเทศจีนได้ให้รายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับ OPPO Reno เจ็ด ซีรีส์ที่กำลังจะมาถึง การรั่วไหลครั้งใหม่ได้เปิดเผยรายละเอียดที่สำคัญทั้งหมดของโทรศัพท์ที่ถูกที่สุดในกลุ่มผลิตภัณฑ์ Reno เจ็ด โดย Ranger ระดับกลางดูเหมือนเป็นคู่แข่งกับ Redmi Note สิบเอ็ด Pro ที่กำลังจะมาถึงของ Xiaomi ในช่วง Prime Time ตามรอยรั่ว Reno เจ็ด จะมาพร้อมกับ Full เอช ดี Plus พร้อมจอ AMOLED เก้าสิบ เฮิรตซ์ ขนาด หกจุดห้า นิ้วที่ผลิตโดย บี โอ อี และใช้ ซี พี ยู เป็น Dimensity เก้าร้อยยี่สิบ ซึ่งเป็นชิปเซตเดียวกันที่คาดว่าจะรองรับ Redmi Note สิบเอ็ด Pro และการอัปเกรดเล็กน้อยใน Dimensity เก้าร้อย ของ Reno หก ซึ่งควรให้ประสิทธิภาพในระดับใกล้เคียงกับ Snapdragon เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด จี ของ Qualcomm ประสิทธิภาพโดยรวมควรจะแข็งแกร่งเช่นกัน ต้องขอบคุณ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ RAM และที่เก็บข้อมูล ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง กล้องที่ชาญฉลาด Reno เจ็ด ได้รับการแนะนำให้มีคุณสมบัติ ห้าสิบ ล้าน ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดร้อยหกสิบหก ของ Sony ที่แข่งขันได้ค่อนข้างดีกับกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านที่เสนอของ Redmi Note สิบเอ็ด Pro ซึ่งควรเป็น ไอ เอส โอ ซี อี แอล เอช เอ็ม สอง กล้องหลัก ห้าสิบ ล้าน จะเข้าร่วมด้วยกล้องมุมกว้างพิเศษ แปด ล้าน ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามร้อยห้าสิบห้า และเลนส์มาโคร สอง ล้านที่ด้านหน้าจะเป็น สามสิบสอง ล้าน ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกร้อยสิบห้า เอ็น เอฟ ซี มอเตอร์แนวราบแกน Z แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์และการชาร์จ หกสิบห้า วัตต์รวบรวมแผ่นข้อมูลจำเพาะที่น่าประทับใจซึ่งดูคล้ายกับที่เซี่ยวมี่เสนอให้บนอุปกรณ์ Redmi การกำหนดราคาควรเป็นตัวตัดสินที่แท้จริงและเซี่ยวมี่ น่าจะมีข้อได้เปรียบที่นั่นเช่นเดียวกับ Redmi Note สิบเอ็ด Series Oppo คาดว่าจะเปิดตัว Reno เจ็ด Series ในเดือนพฤศจิกายนเราจะแจ้งให้คุณทราบ ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแหล่งที่มา ช่องของเรามีอัปเดตข่าวเกือบทุกวันครับ สามารถกดติดตามเพื่อรับข้อมูลเกี่ยวกับข่าวไอทีก่อนใครได้เลยครับ